เพื่อชีวิต smart ที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง การสั่งงานด้วยหน้าจอทัชสกรีน การสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งหมดนี้มีไว้สำหรับชีวิต smart ที่เหนือระดับอย่างคุณเท่านั้น
จะเป็นค่ายไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากคันนี้เลยค่ะ รถ MG ZS หนึ่งจุดห้า X Plus นั่นเองนะคะ เป็นตัวโฉมเดียวกันกับที่ขายในโชว์รูมป้ายแดงตอนนี้ค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบอดี้ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี และยังมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย มาพร้อมกับ Daytime Running Light ตรงกลางยังมีเส้นสายที่ตัดกับโครเมียมสีเงิน ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และตรงโลโก้ก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะของเขาก็ไม่เป็นรองใคร คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บอดี้ด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างเริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด ที่มาพร้อมกับแม็กห้าก้านหน้าเงาสีทูโทน และถัดกันมาก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงิน ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านบนก็ยังมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry เพียงแค่เราพกกุญแจติดตัวไว้นะคะ เราก็จะสามารถล็อกรถได้นะคะ เพียงแค่สัมผัสเบาๆตรงนี้นะคะ และถ้าเราต้องการจะเปิดนะคะ เราก็แค่สัมผัสเบาๆค่ะ เราก็จะสามารถเปิดประตูออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ
มาต่อที่ด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังของเขาก็จะมีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถได้ดี ส่วนไฟเบรกดวงที่สามจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์เก๋ๆที่อยู่ด้านบน ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนั่นเองค่ะ Parking Sensor อีก สาม จุดด้วยกัน ตรงโลโก้ตรงกลางนะคะ ไม่ได้มีแค่ความสวยหรูเท่านั้นยังใช้งานได้จริง ใช้สำหรับเปิดปิดฝาท้ายนั่นเองนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆ โช้คก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังของเขานะคะ ก็กว้างสามารถวางสัมภาระได้เยอะ กระเป๋าใบใหญ่ๆ รวมถึงถุงกอล์ฟได้ด้วยนะคะ
ภายในห้องผู้โดยสารจะตกแต่งด้วยสี two-tone เป็นสีน้ำตาลดำนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้ และคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาน้อยมากนะคะ เพียงแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห คนไหนได้ไปคุ้มสุดคุ้มค่ะ สภาพป้ายแดงแบบนี้หาไม่ได้แล้วค่ะ
และที่พิเศษเลยนะคะ คันนี้ก็ยังเป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะเป็นระบบ iSmart นะคะ ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ MG เท่านั้นค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะในเรื่องของออปชันฟังก์ชันต่างๆของเขาก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ รถปีใหม่ขนาดนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นอะไรที่น่าลองเล่นมากๆ อย่างหน้าจอตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอแบบลอยตัวขนาด สิบ นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Navigator ก็เป็นแบบ Real Time แล้วก็ตั้งค่าพวงมาลัยได้ เป็นแบบหนักแบบเบาได้ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเราด้วยนะคะ ทุกอย่างใช้งานง่ายค่ะ ถัดกันลงมานะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ เป็นเกียร์ เจ็ด สปีดนั่นเอง ในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold และตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือเป็นกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ว่าจะเราอยากดูมุมไหนของรถนะคะ สามารถกดทางเลือกตรงนี้ได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าทำให้ห้องโดยสารเนี่ยโล่งโปร่งสบายมากๆเลย เวลาเดินทางไกลๆบอกเลยค่ะว่าฟินสุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้กันเลยนะคะ จะเริ่มจากประตูกันก่อนเลย ดูสิคะว่าประตูของเขาเนี่ยริ้วรอยไม่มีเลยจ้า นี่เลย อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสภาพป้ายแดงนั่นเองเนาะ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งด้านบนค่ะ เบาะนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่เลย และในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงเท้าตรงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างกันเยอะเลย ด้านบนก็ห่าง บอกเลยค่ะว่าห้องโดยสารของเขาเนี่ยโล่งโปร่งมากๆแล้วก็มีที่จุดยึดเบาะเด็กด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าใครกำลังมองหารถที่สภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ Open Road จัดมาให้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคน แล้วก็ MG ZS หนึ่งจุดห้า X Plus ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ